พี่แมว
ครับ
พี่แมวนอกจากมีรอยสักแล้วเจาะคิ้วด้วยนะฮะ
เปรี้ยว
มากแนะนำตัวเลยทั้งสองท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะฐานิดาทันทรานนท์ชื่อเล่นพี่แมวนะคะอายุ55ปีเป็นเจ้าของ กิจการร้านอาหารค่ะ
ครับ
ที่ไหนพี่
ที่พัทยาค่ะ
พี่หมูจ๊ะ
วิโรจน์พรหมสมัยครับกิจการร่วมกันครับผม
อายุเท่าไหร่คะพี่หมู
55ครับ
ก็คือเท่ากัน
เท่ากัน
พี่ไปเจอกันได้ไงคะเนี่ย
คือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กเลยคือโตมาด้วยกันค่ะ
อยู่ข้างบ้านกันนี้เหรอหรือว่าไง
คือเกิดไล่ๆกันเลยพ่อแม่ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็โตมาด้วยกัน เรียนที่เดียวกันจนอายุประมาณสัก8 ขวบพี่ก็ย้ายออกมา คือย้ายออกมาจากหมู่บ้านแล้วก็ไม่ได้เจอเขาเลย
ค่ะ
คือหายหน้าจากกันไปเลยคือลืมกันไปเลยแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ17อายุ17คือเจอกันโดยบังเอิญมากๆคือพี่นั่งรถเมล์ผ่าน สมัยนั้นนั่งรถเมล์ผ่านแล้วเขาก็ยืนอยู่ป้ายรถเมล์ ก็ยืนโอ้แต่งตัวหล่อมากตอนนั้น
แล้วพี่จำเขาได้เลยเหรอเพราะว่า
จำได้เพราะว่าหน้าเขาจะเหมือนเดิมมากหน้าใช่หน้าเขาจะเหมือนเดิมมากคือหน้าหล่อแบบนี้
แล้วไง
ก็พอเจอกันแล้วก็คบกันอยู่สัก2 ปี
หลังจากที่นั่งรถผ่านป้ายรถเมล์
ใช่ ไม่พี่นั่งอยู่พอพี่นั่งอยู่ปุ๊บพี่ก็เฮ้ยไอหมูนี่หว่าพี่ก็รีบตกลุกนะวิ่งขึ้นจะติดทำไมเนี่ยตื่นเต้นก็รีบวิ่งไปก็กดออดขอลงแล้วพี่ก็วิ่งจากป้ายโน้นกลับมาป้ายนี้มาหาเขา
พี่หมูฮะพอเห็นพี่แมววิ่งอยู่ดีวิ่งมาหาพี่ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับ
ก็ดีใจแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรคือแบบเพื่อนไม่ได้เจอกันนาน
ใช่ฮะ
ก็ทักทายกัน
เพราะไม่ได้เจอกันเลยถูกไหมฮะพี่
ครับ
แล้วตอนนั้นพี่แบบอิสระเป็นอิสระไหมฮะหรือมีใครไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลย
ครับผม
แล้วมันไปเริ่มจีบกันตอนไหนพี่
ก็วันนั้นเลยค่ะจากวันนั้นเลยก็คือพอเจอกันวันนั้นแล้วก็คุยกันเนาะคบกันไปมาหาสู่กันแต่ว่าไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันค่ะ
ไม่พี่แมวก็แสดงว่าต้องชอบกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไหมฮะ
คือก็ตอนเด็กความที่เป็นเพื่อนกันไงทีนี้ว่าคนสมัยก่อนนะเนาะเวลาเป็นเพื่อนกันคบกันสนิทกันเขาก็จะแซวเฮ้ยเป็นแฟนกันเนาะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะพอกลับมาเจอกันอีกทีก็ปิ๊งกันแล้วก็คบกันอยู่2 ปี แล้วก็จากกันไป
จากเพราะอะไรเลิกกัน
คือน่าจะเลิกกันนะพี่ก็จำไม่ค่อยได้เพราะมันนานมากแล้วเนาะนานมากนานมากจริงๆแล้วก็พอแยกจากกันไปก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ที่ป้ายรถเมล์เดิมเปล่าครับ
ไม่ใช่
ครั้งนี้เป็นพี่หมูขึ้นอยู่บนรถ แล้วก็แมว
จะวิ่งแบบนั้นไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็คือกลับมาเจอกันอีกครั้งตอนเลี้ยงรุ่น เลี้ยงรุ่นเมื่อ5 ปีที่แล้ว ก็เจอกันโดยบังเอิญเช่นกันก็ไม่คิดว่าจะเจอกันพอดีเลี้ยงรุ่นก็เจ้านี้เขาก็มาด้วยแล้วพี่ก็ไป
ต่างคนต่างมีครอบครัวกันไปแล้วไหมคะ
คือ ตอนที่เจอกันเนี่ยคือเลิกคือเขาก็ภรรยาเขาเสียชีวิตไป
อ๋อ
พี่ก็เป็นโสด
ฮะ
คือพี่ก็โสดมั่งไม่โสดมั่งมาตลอดเวลาเนาะแต่ว่า
แต่เราไม่ได้แต่งงาน
ไม่
โอเค
แต่เจ้านี้เขาต้องบอกว่าจริงๆเขานิ่งเขามีคนเดียวจริง ๆ
อ๋อ
แต่คือพี่ก็ไหลของพี่ไปเรื่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็พอมาเจอกับ <laughs> พอมาเจอเขาก็มันนึกภาพออกไหมแบบว่าเราเลี้ยงรุ่นอยู่แล้วเจ้านี้เขาเดินเข้ามาจะสไตล์เขาจะอย่างนี้เขาก็เดินเข้ามา พอพี่หันไปเห็นพี่ก็เฮ้ยอีกแล้วเจอกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดีใจมากแล้วก็คุยกันตั้งแต่วันนั้นจนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถึงวันนี้ค่ะ
คือเท่ากับรอบใหม่ที่กลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ย5 ปี
ใช่ จะเข้าปีที่ 6
ห่างหายกันประมาณกี่ปีครับพี่จาก
31 ปี
31 ปี
ค่ะ 31 ปี
คนเราคู่แท้กันจริง ๆ ก็ต้องเจอกัน
ก็เดี๋ยววนกลับมาเจอไปแวะตรงนั้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็กลับวนกลับมาเจออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วพี่แมวเขาเปรี้ยวอย่างนี้มาตั้งนานแล้วป่ะฮะพี่หมู
ใช่ครับ
อ๋อ
เปรี้ยวอย่างนี้มาตั้งนานแล้วฮะ
ชอบผู้หญิงเปรี้ยวๆอย่างนี้ไหมฮะ
ชอบครับ
จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ได้อะไรต้องบอกว่าชอบ
อ๋อรับมาแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนอยู่ดูแลกันไป
ครับ
ค่ะ อยู่กันมารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งถึงตอนนี้พี่แมวมีอะไรอยากจะบอกกับพี่หมูบ้างไหม
ถ้าจะถามว่ามีอะไรอยากจะบอกไหมคือจริง ๆเขาก็เหมือนคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเรา ตั้งแต่วัยเด็กเลย เขาเป็นคนที่นิ่ง และพี่เนี่ยเป็นคนเกเร
ฮะ
คือพี่ก็จะรังแกเขาตั้งแต่เด็กเขาก็ไม่เคยจะโทษโกรธเราเนาะคือเขามีส่วนดีตรงนี้ แล้วพอมาเจอกันช่วงวัยรุ่นที่มาคบกันอยู่พักหนึ่งพี่ก็เกเรอีกเหมือนกันเขาก็ยังทนเราได้รับเราได้ จนวันสุดท้ายที่หลังจากที่เราไปไหนต่อไหนมาแล้วเขาก็ยังเปิดโอกาสรับเราเข้ามาในชีวิตเขาก็เหมือนกลับมาเป็นเพื่อนกัน กลับมาอยู่ดูแลกัน จนทุกวันนี้จริง ๆเขาก็ยังดูแลพี่ คือดูแลพี่ดีทุกอย่าง ก็ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้กัน ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พี่หมูอะไรพี่หมูมีอะไรบอกพี่แมวบ้าง
ไม่มีอะไรครับ ก็คือรักแมวมาก
ไป
อยู่บ้านได้พูดอะไรกับใครบ้างไหมฮะ พี่หมูไม่ค่อยพูดเลยเนาะ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเขาจะเงียบตลอด
ก็ดูอยู่พี่แมวพูดหมดอ่ะ
ใช่คงอยู่บ้านคงฟังเมียพูดเพลินๆไป
ชอบร้องเพลงให้ฟัง
อ๋อพี่ร้องเพลงให้อ๋อพี่แมวร้องเพลงให้
เหรอ
ฟังเพลงแนวไหนครับพี่แมว
ก็ขอสักเพลงหนึ่งเนาะเพลงขอเพลงพิเศษให้ตัวเองนะ ให้ตัวเองคราวนี้ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกันอุ้ยขออภัยผิดเพลงผิดเพลง
โอกาสพิเศษเป็นคู่รัก
ขออภัยผิดเพลงมันเก็บกดยังไงก็ไม่รู้ เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่คอยรักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
เสียงดีมาก
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
ทำไมเสียงดีอ่ะ
ทำไมไม่อายเลยเนอะตัวเอง
ทำไมเสียงดีขนาดนี้เรียนร้องเพลงมาป่ะคะหรือเป็นนักร้อง
เคยค่ะเคยเป็นนักร้อง
ใช่ไหมโอ้เสียงก็ดีมาก เราคู่กันเป็นอะไรนุ้ย
ชอบไม่ใช่ชอบ
กูตอนแก่นั่นแหละ
จริงๆก็บอกอยากจะบอกว่าถึงเราจะอายุมากไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ใช่
คือขอให้เราเข้าใจกันถึงความรักจะไม่อาจจะไม่เหมือนสมัยวัยรุ่นหวือหวาอะไรอย่างนี้แต่คือเราก็เป็นเพื่อนกันละตอนนี้
นี่ไง
ไปไหนไปไหนด้วยกันดูแลกันพี่ชอบไปกางเต็นท์ด้วยกัน ชอบไปทำกิจกรรมแปลกๆกลางป่า
ไปกลางป่าเหรอ
ใช่ไปทำกับข้าวให้เขากินอะไรอย่างงี้ไงกางเต็นท์แบบนั้น คือเราจะแบบลุยๆกันค่ะ
ขอบคุณที่วันนี้มามอบความสุขให้กับเรานะ น่ารักมากทั้งคู่ขอบคุณพ่อหมูแม่แมวนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ